ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่อง ExploreU ของเราด้วยนะครับ ช่องที่เราจะมาพูดคุยเชิงลึกเกี่ยวกับชีวิต จิตวิทยา และการเข้าใจตัวเองครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง 9 ลักษณะของคนที่คบไม่ได้นั่นเอง ลักษณะเหล่านี้อาจจะดูไม่ชัดเจนในตอนแรก แต่สามารถเป็นสัญญาณให้เราตระหนักถึงความสัมพันธ์ที่เป็นพิษในระยะยาวกันครับ มาฟังกันครับว่ามีอะไรกันบ้าง ข้อที่ 1 ครับ คนที่ชอบบงการหรือว่าเป็น the control freak นะครับ คนที่ชอบบงการเนี่ยหรือว่าคนที่ควบคุมผู้อื่นมักจะมีความต้องการสูงในการควบคุมทุกอย่างในชีวิตของคนรอบข้าง แม้ว่าจะดูเป็นการช่วยเหลือหรือว่าแสดงความเป็นห่วง แต่บ่อยครั้งครับ มักจะก่อให้เกิดความอึดอัดได้ ตัวอย่างเช่น เขามักที่จะชอบควบคุมเวลาของคุณ สถานที่ที่คุณไป หรือแม้แต่เพื่อนที่คบหาด้วยครับ ทฤษฎีอ้างอิงที่ผมยกมานะครับ เป็นการควบคุมทางจิตวิทยา หรือเรียกว่า psychological control theory นั่นเอง พฤติกรรมของคนที่ชอบบงการหรือว่า the control freak เนี่ย สัมพันธ์กับแนวคิดนี้ครับ ซึ่งอธิบายถึงวิธีที่บางคนใช้ควบคุมเชิงจิตวิทยา เพื่อบิดเบือนความรู้สึกและความคิดของผู้อื่น เช่น การบังคับให้เราเนี่ยรู้สึกผิด และการบังคับการใช้อำนาจนั่นเอง แสดงถึงผลกระทบที่ทำให้ผู้ที่ถูกควบคุมเนี่ย รู้สึกขาดอิสระครับ และก็รู้สึกว่าอึดอัดในความสัมพันธ์จะไปไหนก็ไม่ได้ จะคบใครก็ไม่ได้ แถมต้องตรงเวลาอีกต่างหาก คุ้นๆไหมครับ มาดูข้อที่ 2 กันบ้างครับ ข้อที่2เนี่ยจะเป็นเหมือนทฤษฎีบุคลิกภาพนะครับ เป็นแบบนาร์ซิสนะครับ พฤติกรรมของคนที่สนใจแต่ตัวเองนั่นเอง คุณผู้ฟังรู้สึกว่ามีคนรอบข้างเป็นแบบนี้ไหม ลองฟังตามกันไปนะครับ นาร์ซิสเนี่ยมักจะแสดงออกผ่านการขาดความสามารถในการเข้าใจผู้อื่นครับ เขาเป็นคนที่ต้องการความสนใจในตัวเองสูง และต้องการให้คนอื่นเห็นค่าของเขาสูงกว่าผู้อื่นครับ ทฤษฎีนี้เนี่ยสามารถอธิบายถึงผลกระทบที่คนแบบนี้มีต่อผู้อื่นในความสัมพันธ์ได้ โดยเฉพาะการลดคุณค่าของอีกฝ่ายและขาดการสนับสนุนทางอารมณ์ด้วย อย่างแรกครับ พฤติกรรมของคนที่มีบุคลิกภาพแบบนี้ก็คือชอบเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง คนที่มีบุคลิกแบบนาร์ซิสเนี่ยมักจะอยากเป็นจุดสนใจในกลุ่ม มีความสุขเมื่อตัวเองได้รับการยอมรับหรือว่าชื่นชม และจะรู้สึกหงุดหงิดครับเมื่อถูกละเลยหรือว่าไม่ได้รับการสนใจ อย่างที่2ครับ ขาดความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น พวกเขามักมองโลกจากมุมของตัวเองแต่เพียงอย่างเดียว ขาดความเอาใจใส่ หรือความสามารถในการเห็นใจผู้อื่น เช่น เมื่อเพื่อนรู้สึกเศร้าเนี่ย คนแบบนี้มักจะพูดเนี่ยให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดีครับ หรือพยายามให้เพื่อนเนี่ยสนใจเรื่องของตัวเองแทนที่จะเป็นการปลอบโยนเพื่อนด้วยกันเองนะครับ และอย่างที่3ครับ มองตัวเองเป็นคนสำคัญเสมอ พวกเขาเชื่อว่าตัวเองเก่งและมีคุณค่าเหนือกว่าผู้อื่น และมักจะคิดว่าตัวเองสมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆ เช่นนะครับ คิดว่าตนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการปฏิบัติแบบพิเศษ โดยไม่ต้องทำอะไรแลกเปลี่ยนเลย และอย่างที่4นะครับ รักความสำเร็จและการชื่นชมจากผู้อื่น คนแบบนาร์ซิสเนี่ยมักจะหลงไหลในภาพลักษณ์ของความสำเร็จและการชื่นชมจากผู้อื่นครับ โดยจะพยายามสร้างภาพลักษณ์ที่ดูดีเพื่อให้คนอื่นยกย่อง เช่น พยายามโอ้อวดถึงสิ่งที่ตัวเองทำได้สำเร็จมากกว่า ให้ความสำคัญในการพัฒนาตัวเองจริงๆ และอันสุดท้าย ใช้คนอื่นเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง พวกเขามักมองความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่สามารถใช้เพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองได้ ไม่ได้มองคนอื่นอย่างมีคุณค่าที่แท้จริง จึงมีแนวโน้มที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนมากกว่าที่จะเชื่อมโยงความรู้สึกอย่างแท้จริงนั่นเองครับ มาดูข้อที่3กันบ้างครับ คนที่ใช้ความรู้สึกของเราเป็นเหยื่อ คนเหล่านี้เนี่ยมักจะมีทักษะในการบิดเบือนความรู้สึกให้เป็นประโยชน์ต่อพวกเขา ทำให้เรารู้สึกผิดหรือรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่มีค่า ซึ่งทำให้การพัฒนาตัวตนของเราเนี่ยเป็นไปได้ยาก ในความสัมพันธ์เนี่ยก็มีทั้งการหลอกลวงทางอารมณ์มากมายเลยครับ มาถึงข้อที่4แล้วนะครับ คนที่ไม่เคยยอมรับผิด อาจจะผลักความรับผิดชอบให้คนอื่นอย่างชัดเจนครับ พวกเขามักจะโยนโทษไปยังปัจจัยภายนอกหรือว่าคนใกล้ชิด ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นและความซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ได้นะครับ และข้อที่5ครับ คนที่ไม่สามารถรักษาคำมั่นสัญญาได้ การที่ไม่รักษาคำมั่นสัญญา มักส่งผลให้ความเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ลดลงถูกไหมครับ คนประเภทนี้เนี่ยมักจะมีข้ออ้างหรือว่าเหตุผลทุกครั้งที่เขาไม่ได้รักษาสัญญาอะไรกับเรา ทำให้เราเนี่ยเสียความไว้วางใจในระยะยาวไปนั่นเอง และข้อที่6ครับ คนที่ไม่เคารพขอบเขตของเรา คนที่ละเมิดขอบเขตมักจะเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวโดยไม่ได้รับอนุญาต ทำให้เราเสียความรู้สึกสบายใจและความมั่นใจในความสัมพันธ์ พฤติกรรมนี้บ่อยครั้งจะเกี่ยวข้องกับการขาดความเข้าใจในเรื่องของอิสระครับ ซึ่งอ้างอิงจากหนังสือ Boundaries จากดร.เฮนรี่คาวและดร.โจนทาวสันนะครับ ข้อที่7ครับ คนที่มีแต่คำวิจารณ์ เราเองก็คงไม่ได้ชอบคนมาวิจารณ์เราบ่อยๆ ถูกไหมครับ คนลักษณะนี้เขาจะชอบวิจารณ์คนอยู่บ่อยครั้งครับ ทำให้ตัวเราเนี่ยรู้สึกว่าเสียความมั่นใจบ้าง หรือว่าอาจจะวิจารณ์เราในเรื่องของภาพลักษณ์บ้าง แม้ว่าคำวิจารณ์บางอย่างครับ อาจดูเหมือนเป็นคำแนะนำ แต่ถ้าเกิดทำบ่อยเกินไปจะทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในสิ่งที่เราทำ ตัวอย่างง่ายๆครับ การวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของพฤติกรรมที่ทำลายความรู้สึกนะครับ ในคู่รักคนหนึ่งเนี่ยชอบวิจารณ์หรือพูดจาลดทอนคุณค่าของอีกฝ่ายอยู่เสมอ คนที่ถูกวิจารณ์ก็อาจจะรู้สึกไม่ดี และก็สูญเสียความมั่นใจในตัวเองไป ทฤษฎีความสัมพันธ์เชิงวิพากษ์เนี่ยแนะนำว่าควรตั้งคำถามว่าทำไมถึงต้องวิจารณ์อย่างนี้ หรือวิธีการพูดแบบนี้เหมาะสมไหม เพื่อหาวิธีการปรับพฤติกรรมและก็สื่อสารกันในทางที่สร้างสรรค์มากขึ้นครับ แทนที่จะทำลายความมั่นใจของอีกฝ่ายลง ตัวอย่างที่2ครับ วิพากษ์วิจารณ์ความสัมพันธ์ที่มีความไม่เท่าเทียมกัน ในบางความสัมพันธ์นะครับ เช่นมีฝ่ายหนึ่งที่ตัดสินใจทุกอย่าง ส่วนอีกฝ่ายถูกบงการ ทฤษฎีนี้ก็จะมองหาสาเหตุของความไม่เท่าเทียมในความสัมพันธ์นี้ และถามว่าทำไมการตัดสินใจถึงขึ้นอยู่กับคนหนึ่งฝ่ายเดียวล่ะ หรือจะทำอย่างไรเพื่อให้ทั้งคู่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจอย่างเท่าเทียมกัน เพื่อให้เกิดการปรับสมดุลในการมีบทบาทและหน้าที่ในความสัมพันธ์นั่นเองครับ มาถึงข้อที่ 8 กันแล้วครับ คนที่เล่นเกมจิตวิทยา การเล่นเกมจิตวิทยาเนี่ยเราก็รู้ใช่ไหมครับว่ามันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ่อแม่พี่น้อง การเล่นเกมจิตวิทยาเนี่ยเกิดขึ้นเมื่ออีกฝ่ายรู้สึกว่าต้องบิดเบือนความจริง หรือว่าใช้เทคนิคจิตวิทยาในการควบคุมทำให้เรารู้สึกสับสนและก็ไม่มั่นใจ พฤติกรรมนี้มักจะก่อให้เกิดความไม่มั่นคงและอาจเป็นพิษในระยะยาวได้นะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ ข้อที่ 9 ครับ คนที่ไม่ได้เคารพเวลาและพื้นที่ส่วนตัว คนที่ขาดความเคารพต่อเวลาและพื้นที่ส่วนตัวของเรา สามารถทำให้เรารู้สึกถูกบังคับอยู่เสมอ เมื่อพวกเขาเข้ามาแทรกแซงโดยไม่ได้รับอนุญาต พฤติกรรมเหล่านี้ครับ ลดคุณค่าและอิสระของเราในความสัมพันธ์นั่นเอง สรุปนะครับ ลักษณะเหล่านี้เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความไม่เหมาะสมในความสัมพันธ์ เราอาจจะต้องใช้เวลาในการสังเกตและก็พิจารณาให้รอบคอบนะครับ คุณผู้ฟังต้องดูนะครับว่าคนรอบตัวเราเนี่ยมีคุณสมบัติเหล่านี้หรือไม่ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถอยู่ในความสัมพันธ์ที่เติมเต็มและมีความสุขอย่างแท้จริงได้ครับ จะได้ไม่เป็นพิษในระยะยาว และสุดท้ายครับ ถ้าเกิดคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ของช่อง ExploreU นะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็แชร์เพื่อนๆให้มาฟังกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีนะครับ